การสร้างคุณงามความดีนั้นแน่นอนว่า เรามีหลายวิธี ซึ่งครูบาอาจารย์ก็ได้แนะนำไปหลายวิธี ทั้งการทำสมาธิ ทั้งการทำบุญใส่บาตร การสวดมนต์ ไม่ว่าจะทำสถานที่ใด ไม่ว่าจะเป็นวัด เป็นบ้าน หรือสถานที่อันเหมาะสม เราก็สามารถทำได้ มันแล้วขึ้นแต่เจตนาของเราว่าเราอยากจะทำช่วงไหนเวลาใด ไหนๆวันนี้ก็เป็นวันพระแล้วนะ พระอาจารย์ก็จะได้พูดเกี่ยวกับสมาธิให้ฟัง ไม่นาน เราทำสมาธิกันเรานั่งหลับตา การหลับตาของเรานั้นไม่ใช่เพียงแค่เอาเปลือกตาปิดลงไป เพียงแค่เราหลับตาลงไปเรื่องต่างๆมันก็เกิดขึ้น มันผุดขึ้นมา ทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่าก่อนที่เราจะหลับตานั้น ตาเรามันลืมตาอยู่ตลอด มันกระพริบบ้างเป็นบางคราว ซึ่ง ในช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยมันเก็บเอาอะไรหลายอย่างเข้ามา สิ่งดีบ้าง สิ่งไม่ดีบ้าง สิ่งที่ถูกใจบ้าง สิ่งที่ไม่ถูกใจเราบ้าง สิ่งที่ชอบ สิ่งที่ไม่ชอบ ต่างๆนานาเก็บเข้ามาผ่านดวงตา ซึ่งมันก็เปิดรับอารมณ์ต่างๆเข้ามา พอรับเข้ามาเรื่อยๆ เราไม่ได้รับทางเดียว หู ทำหน้าที่ฟัง แต่มันเลือกไม่ได้ว่าจะฟังเรื่องใด บางครั้งเราก็อาจจะได้ยินเรื่องที่ถูกใจ เราก็มีความสุข แต่บางครั้งเรื่องที่ไม่อยากได้ยินมันกลับได้ยิน มันก็ทำให้ใจเราเป็นทุกข์ มันก็ฟังเข้ามา ฟังเข้ามา ฟังเข้ามา เห็นเข้ามา ได้กลิ่นดมเข้าไป ได้ลิ้มรสเข้าไป มันไปสุดอยู่ที่ไหน มันก็เก็บเข้ามารวบรวม ภายใน พอเก็บเข้ามาเรื่อยๆ มันก็เยอะ ตกผลึกลงไป พอเรามีศรัทธาอยากจะทำสมาธิ เราก็นั่งหลับตา ในช่วงแรกๆ มันก็อาจจะ มีอารมณ์ต่างๆเข้ามาวุ่นวาย ซึ่งผู้ปฏิบัติใหม่ๆสู้ไม่ได้ พอสู้ไม่ได้ มันก็เกิดความหงุดหงิดกระวนกระวายใจ เกิดความฟุ้งซ่าน ว่าทำไมถึงนั่งไม่สงบ ทำไงถึง ไม่นิ่งสักที มีความรู้สึกต่างๆก็เพราะว่ามันไม่ได้เคลียร์อารมณ์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็เลยให้เรานั้น ปฏิบัติเดินจงกรมก่อน เป็นสมาธิพื้นฐาน ขั้นแรก ก็คือในระยะเวลาที่เราเดินไปเดินมานั้นน่ะ ท่านก็ให้กำหนดพุทโธพุทโธก็จริงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตาเราก็มองอยู่ตลอด บางคนเป็นเด็กดีหน่อยเป็นคนเชื่อฟังครูบาอาจารย์ ก็มองแต่ทางเดินไปเดินมาของเรา บางครั้งก้มต่ำลงไปเห็นเล็บเท้าตัวเองโอ้ลืมตัด จิตมันก็ไปเรื่องอื่น บางคนเกเรหน่อยอยากจะเห็นคนนั้นอยากจะเห็นคนนี้ก็เดินไปเดินมาก็คิดไปต่างๆนานา แต่เราไม่รู้ว่าในขณะที่เราเดินไปนั่นเดินไปเดินมาจิตมันคิดอยู่ พอมันคิดมากๆมันก็จะเพลียมันเหนื่อย ร่างกายของเราเราเดินไปเดินมานี่30นาที15นาทีมันเหนื่อย พอมันเหนื่อยมันก็อ่อนแรง พออ่อนแรงไม่ใช่แค่ร่างกายเท่านั้นแต่ความคิดของเรามันก็อ่อนลงไปด้วย เวลามานั่งสมาธินี่แป๊บเดียว เพราะอะไรเพราะว่ามันปูมาดีแล้ว เวลามานั่งก็นั่งหลับตานึกพุทโธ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  มันมีเรื่องให้คิดภายในประมาณสัก 2-3 นาทีแรกมีเรื่องให้คิดทุกคน นะไม่ว่าจะเป็นพระเป็นฆราวาสเป็นสามเณรก็มีเรื่องให้คิดเหมือนกัน มันมีเรื่องเข้ามากวนใจ แต่พอทำไปสักพักหนึ่งเอาขันติ อดทนแล้วก็ คำบริกรรมเข้าไปสู้ เรื่องต่างๆจากที่มี10มี20มันก็เหลือ2เหลือ3เหลือ1เหลือแต่คำบริกรรมคำเดียวก็คือพุทโธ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 นั่งหลับตาลงไป แต่มันไม่จบแค่นั้น พอมีเรื่องราวต่างๆเข้ามาในจิตใจ มันจะทำให้เราเกิดความสงบนิดหนึ่งถ้าพุทโธเรามันแข็ง ถ้าพุทโธเรามากๆพุทโธเราเยอะๆเยอะๆนึกเข้าไปนึกเข้าไปนึกเข้าไปจากที่มีเรื่องต่างๆเราก็ต้องสู้กับอุปสรรคต่อไปก็คือเวทนา ความเจ็บปวดความคัน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเกิดขึ้นกับร่างกายบางทีก็รู้สึกว่ามีอะไรไต่เข้ามาในหู บางทีก็รู้สึกว่ามีเข็มทิ่มตรงหัวเข่าตรงเท้าตรงอะไรก็ยุกกระยิกมันทรมาน บางคนทนไม่ไหวก็ลืมตามาดูซิว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับเรา แต่พอลืมตาขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่เกิดอะไรเลยไม่เป็นอะไรทั้งนั้น เขาเรียกว่ากิเลสมันล่อ ถ้าพูดให้อธิบายอีกนิดนึงก็ อาจจะเรียกว่าพญามารก็ได้ มาขวางทางไม่ให้มันสงบ พอเรารู้อย่างนี้แล้วก็เราก็ไม่สนใจก็นั่งหลับตาลงไปใหม่ ผ่านเรื่องต่างๆผ่านเวทนาลงไปเรื่อยนั่งไปไปเรื่อยๆเราก็จะพบกับความ สงบ แต่เป็นสงบขั้นพื้นฐานนะยังไม่ถึงไหนหรอก มันก็จะนิ่งพอระยะหนึ่ง พอนิ่งไปสักพักหนึ่งนิ่งไปสักพักหนึ่ง เราก็จะเห็นนิมิตล่ะ ไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นในใจ ทำให้เรามีความรู้สึกว่าได้ไปสถานที่นั้นได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ พอทำอย่างนี้ไปปุ๊บเนี่ย จิตใจของเรามันเกิดจินตนาการ มันมีความคิดปรุงแต่ง พอมีความคิดปรุงแต่งมันก็ไปเรื่อยล่องลอยไปเรื่อยๆ จนเราลืม อะไรไป เราลืมคำบริกรรม มันดึงต่างๆความคิดมันดึงเราออกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันจินตนาการไปเรื่อยจนบางครั้ง คิดว่า นั่งไปสักพักหนึ่งได้ยินเสียงระฆังปิ้ง โอ้ทำไมวันนี้นั่งเร็วจัง เหตุที่มันเร็วก็เพราะว่าใจเราเนี่ยความคิดเราเนี่ยเราไม่ได้อยู่กับคำบริกรรมเลย เราไปเรื่อยๆเรานั่งคิดไปเรื่อยๆเหมือนเรานั่งเหม่อ ถ้าเรานั่งแล้วเนี่ยมีเรื่องอะไรให้เราคิดแล้วเนี่ยเราจินตนาการตามไปโอ้ได้ไปเที่ยวตรงนั้นดีจังเลย มันเกิดความคล้อยตาม คิดไปเรื่อยๆคิดไปเรื่อยๆพอเวลาหมดเวลาก็ บอกว่าโอ้นั่งเร็วจัง แต่จริงๆนะไม่เร็วหรอกก็เวลาเท่ากันเพียงแค่ เราใช้จินตนาการในการนึกตามเรื่องราวต่างๆทีนี้พอเรารู้อย่างนี้แล้วก็เราก็มีวิธีดักทาง พอเราจะคิดตามเรื่องจินตนาการเหล่านั้นปุ๊บเราก็ให้กลับมาที่คำบริกรรม บริกรรมใหม่ถ้ามันคิดไปเรื่อยๆแล้วก็พุทโธถี่ลงถี่ขึ้นถี่ขึ้น ก็คือนึกพุทโธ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 ให้เร็วขึ้น แต่อย่านึกเร็วมากเพราะถ้านึกเร็วมากปุ๊บเราจะรู้สึกว่าโอ้ทำไมมัน อึดอัดอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นแค่เขาเรียกว่าวิธีการปฏิบัติหรือว่าสิ่งที่เราจะพบเจอในเบื้องต้นเท่านั้นเอง คนที่มาเรียนหลักสูตรครูสมาธิสามเล่มของพระอาจารย์หลวงพ่อนี่เจอ ทุกคนเลยล่ะที่ทำเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องเจออยู่แล้ว นั่งลงไปแล้วจะเจออะไรเจออะไรแล้วผ่านอะไรลงไปบ้าง พออันนี้หมดแล้วเจออะไรต่อ พอถึงจุดนี้จุดนี้เป็นไงหลวงพ่อท่านเขียนแมปให้เราดำเนินตาม พอเราทำไปสักพักหนึ่งเราก็มาเปิดหนังสือเทียบกัน นะตอนอาตมาเรียนก็เปิดหนังสือครูสมาธิเทียบเวลานั่งไปแล้วมันเจอจุดไหนแล้วก็ดูดูดูเทียบกันไป แต่ว่าสิ่งสำคัญที่พระอาจารย์หลวงพ่อท่านได้เน้นย้ำก็คือการสะสม เรานั่งเพื่อที่จะสะสมพลังจิตเก็บไปเรื่อยๆเป็นพลังของเรา เราไม่ได้นั่งเพื่อที่จะเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถ้าเราคิดว่านั่งเพื่อที่จะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราคิดว่าโอ้ยทำไมวันนี้ไม่สงบเลย มันจะกระวนกระวายเพราะอะไรเพราะเรามีความหวังไว้แล้วว่าเราต้องได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่มันไม่ได้ เวลามันจะสงบมันจะสงบเอง วันไหนไม่สงบก็นั่งไปอย่างนั้นล่ะมันไม่สงบ แต่ว่าเราก็แค่ทำทุกวันให้มันเป็นเชื้อพอทำไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็สงบวันใดวันหนึ่ง